คุณจะทำอย่างไร ถ้าคนที่คุณรักจะต้องถูกพรากชีวิตไปด้วยโรคที่มีความเสี่ยงสูง จะมีวิธีไหนเพื่อช่วยชีวิตคนที่คุณรัก ติดตามชมรายการต่อชีวิต รายการที่ค้นหาวิธีการรักษาโรคร้ายอย่างมีประสิทธิภาพ กับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพสูง และพบกับขั้นตอนการผ่าตัดและประสบการณ์จริงของผู้ป่วยเล่าถึงนาทีอันตราย แล้วชีวิตของคนที่คุณรักก็จะไม่เสี่ยงอีกต่อไป ชมรายการได้ที่ DTV ทางช่อง 7 และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ
ฉันคิดไปเองหรือจึงได้เห็น ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากดังคาดหวัง ฉันสงสัยทำไมมันง่ายจัง ไม่อยากดังอยากได้ยินช่างงอนใจ มีใครบ้างไหมหนอตอบฉันได้ ให้คลายใจหายสงสัยฉันใครถาม ตอบฉันหน่อยเถิดผู้รู้กราบงามงาม ตอบคำถามให้ฉันคลายกังวลใจ ฉันพอรู้อยู่บ้างผู้มีบุญ เรื่องของคุณบุญเก่าหนุนแต่ปางหลัง ทำมามากจึงง่ายได้สบายใจ ไม่อยากดังอย่างคนอื่นเขาทำกัน คิดไม่เห็น เห็นไม่คิดคุณจำไว้ คิดอย่างไร คิดแทบตายก็ไม่เห็น เป็นเพราะใจ หยุดสบายอย่างเย็นเย็น จึงได้เห็นอย่างไม่คลายคิดไปเอง มีใครบ้างไหมหนอตอบฉันได้ ให้คลายใจหายสงสัยฉันใครถาม ตอบฉันหน่อยเถิดผู้รู้กราบงามงาม ตอบคำถามฉันให้คลายกังวลใจ ฉันพอรู้อยู่บ้างผู้มีบุญ เรื่องของคุณบุญเก่าหนุนแต่ปางหลัง ทำมามากอย่างง่ายได้สบายใจ ไม่อยากดังอย่างคนอื่นเขาทำกัน คิดไม่เห็น เห็นไม่คิดคุณจำไว้ คิดอย่างไร คิดแทบตายก็ไม่เห็น เป็นเพราะใจหยุดสบายอย่างเย็นเย็น จึงได้เห็นอย่างไม่คลายคิดไปเอง
ก็ขอเจริญพรจากคุณโยม
ครับ
ก็นี่ก็คือนิทรรศการห้องหลวงตาของหลวงตามหาบัวนะหรือพระธรรมวิสุทธิมงคลนั่นเองวัดป่าบ้านตาดจ้ะซึ่งเราเดอะมอลล์โคราชเนี่ยสามารถนำพา พระธาตุหลวงตามหาบัวมาประดิษฐานไว้ที่เดอะมอลล์นี่เองจากคุณโยม
ครับ
ก็นำมาให้ชาวโคราชได้สักการะบูชากันจ้ะ
แล้วนอกจาก ธาตุของหลวงตาแล้วยังมีธาตุของลูกอื่นๆไหมครับ
มีจะมีก็เราจะมีพระบรมสารีริกธาตุนะคุณโยม
ของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมครับ
จาก สมของสมเด็จพระของพระพุทธเจ้าจาก6องค์จ้ะที่เราได้มาจากวัดต่างๆทั่วประเทศจะมีจากมาจากวัดระฆัง1ที่จ้ะแล้วก็ในโคราชนี่5องค์จ้ะ
ครับ
5วัดแล้วก็จะเป็นพระธาตุหลวงตานะซึ่งแตกต่างจากสารีริกธาตุนะคุณโยม
ครับ
พระธาตุของหลวงตาเนี่ยจะเป็นความใสจ้ะ
ครับ
ซึ่งแตกต่างจาก พระสารีริกธาตุของเป็นของพระพุทธเจ้าซึ่งของพระพุทธเจ้านั้นจะมีความใสและกลมมากจ้ะ เป็นที่อัศจรรย์จ้ะตกพูดง่ายๆตกผลึกนั่นเอง
ครับ ครับ
คุณโยมลองสังเกตดูนะจากภาพถ่ายจ้ะ ก็คือนี่อธิธาตุจ้ะ อันนี้จะเป็นอธิธาตุนะจ๊ะ จะมีความโพรงอยู่ยังไม่ใสนะคุณโยม
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากพระธาตุพระธาตุนี้จะมีความใสจ้ะ พระธาตุจะมีความใสกว่าซึ่งเหมือนการตกผลึกแล้ว ทำให้มีคุณประโยชน์ในความมหัศจรรย์นะคุณโยม
ครับ
ส่วนคราวนี้เรากองทุนต่างๆที่ว่าหลวงตาได้ตั้งไว้นะคุณโยมก็ได้แบบมีกองทุนช่วยชาตินะคุณโยมเป็นหลักนะคุณโยมเราก็เลยระลึกถึงท่านจ้ะเราก็มีผ้าป่าช่วยชาติทีนึงที่เดอะมอลล์เนี่ยแหละที่เราสามารถไปคืนให้กับหลวงตาได้ไปช่วยให้กับหลวงตาได้จ้ะ
กองทุนช่วยชาติ แสดงว่าหลวงตาทำคุณประโยชน์ให้กับไม่ใช่แค่ชาตินะให้กับชาวโลก
ใช่เลยครับจ้ะ
ถ้าจะพูดถึงในเรื่องราวของพระพุทธศาสนานะครับพระอาจารย์
ใช่จ้ะเพราะว่าการ นิพพานของหลวงตานั้นเราเรียกได้ว่านิพพานนะคุณโยมเพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว
ครับ
ตามข่าวที่ออกมานะคุณโยมและคราวนี้ ท่านเข้าถึงใจของประชาชนคุณโยม รวมถึงไปทะลุไปถึง รัฐบาล รวมถึงทะลุไปถึงพระราชวัง
ครับ
แล้วก็ออกไปสู่ นอกประเทศจากคุณโยมชื่อเสียงของการทำกิจประโยชน์ของท่านรวมทั้งการมรณภาพของท่านหรือเรียกว่านิพพานนั่นเองจากคุณโยม ก็ทำให้มีชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่วโลกจ้ะ คนประชาชนทั่วไปจะรับรู้ได้จ้ะ
นี่คือนิทรรศการที่ทางเดอะมอลล์นครราชสีมาได้จัดขึ้น
จ้ะ
ด้านส่วนนี้เป็นของหลวงตามหาบัว
เป็นของต้นหลวงตามหาบัวนะคุณโยมเพราะคุณโยมจะลองสังเกตได้เลยว่าเรายกห้องหลวงตามาไว้ตรงนี้เลย ก็คือภาพข้างหลังนี้จะเป็นภาพหลวงพ่อหลวงตามหาบัวนะคุณโยม
อ๋อ อันนี้จะเป็นที่นั่งของหลวงตามหาบัว
จะเป็นที่นั่งของหลวงตามหาบัวจ้ะแล้วจะมีนาฬิกาแล้วก็ทีมนะคุณโยมคือวันและเวลาท่านมรณภาพจ้ะคือตามข่าวบอกว่านิพพานนั่นเอง
อ๋อ อันนี้คือตี 4หรือ4 โมงเย็นครับ
ตี 3:53จ้ะ
ตี 3:53
จ้ะวันที่30จ้ะเดือนมกราจ้ะ แล้วคราวนี้เราก็เลยจำลองภาพบรรยากาศมาให้เหมือนจริงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จ้ะและเอาของจริงเข้ามาเลยจ้ะคือจำลองของจำลองนะจ๊ะคุณโยมก็ของจำลองจากของให้เหมือนจริงจากตามรูปภาพจ้ะ ส่วนข้างในนั้นจะเป็นบรรจุพระธาตุหลวงตามหาบัวจากคุณโยม เราก็สามารถสังเกตเห็นได้นะจากรูปถ่ายจริงและก็ของจริงจ้ะที่เราได้ นำมาจากวัดป่าบ้านตานะคุณโยม โดยทางเดอะมอลล์นี้สามารถสักการะมาได้จากมาประดิษฐานไว้ที่นี้นะคุณโยมเพื่อให้ชาวโคราชได้ เห็นคุณค่าคุณประโยชน์ของหลวงตามหาบัวจากคุณโยม ขอให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นตลอดปีตลอดไปจากมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีอายุสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงจากคุณโยมอนุโมทนาสาธุสาธุ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจใจเย็นๆใจร่มๆจ้ะ
ภายในส่วนสุดท้ายของนิทรรศการนะครับก่อนจะออกไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงตามหาบัวนะครับญาณสัมปันโนนะครับ สายสุปฏิปันโนนะครับนี่คือพระอาจารย์ใหญ่นะครับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมอยากเรียนเชิญให้ท่านผู้ชมได้มาชมนิทรรศการนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้จัดกันบ่อยๆนะครับเดอะมอลล์นครราชสีมาได้รวบรวมกันหลายๆฝ่ายนะครับหลายๆฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันที่จะให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับมีทั้งความสุขความสงบและความสว่างนะครับเราอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับใกล้แค่นี้เองนะครับขอให้แวะมาเที่ยวชมมากราบเคารพสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวครับ